ถ้าทหารไม่ทำอะไร ถ้าคนที่มีอำนาจไม่ทำอะไรจะรอให้ประชาชนบรรลุคืนแล้วมาตายแทนมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่นานนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง และผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มาอยู่กันในสนามบินที่มาเก๊า นะฮะก็มาอยู่ต่างประเทศหลายวันฮะมาดู การบริหาร Complex Entertainment คาสิโนนะฮะซึ่งที่นี่เมืองค่อนข้างใหญ่จะทำคลิปต่างหากให้กับหุ้นส่วนได้ชมกัน นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่อง นะ สิ่งที่เป็นข่าวติดต่อกันมาหลายวัน นะผู้ใหญ่หลายท่าน นะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไพศาลพืชมงคล นะไม่ว่าจะเป็น หวนสว บุญเลิศไพลิน นะฮะไม่ว่าจะเป็น อดีตสวนะไพศาลอดีตสว สมชายแสวงการ นะก็มีการแฉ เรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้ทักษิณชินวัตรมีการเคลื่อนไหวด้วย
Keep moving forward.
Uh, I'm moving forward. I'm looking forward. I understand the back, but never, never go back. Just keep going, keep moving, but not moving forward.
Well, there's, there's an old saying, the dogs bark, but the caravan keeps moving. You keep moving.
Yeah, you know, but when during my campaign rally, I said that when I want to go to the temple, I want to have peace of mind. I pay homage to the Buddha and come back, have a good sleep. But along the way, there, there may be some dog barking. You don't have to know that what, why you're barking me. You don't have to worry about dog. You just go and sleep. You have peace of mind.
ขณะนี้พรรคเพื่อไทยกำลังจะมีการแก้ไขพรบจัดระเบียบสภากลาโหมขึ้นใหม่เพื่อให้ฝ่ายการเมืองมีอำนาจในการแต่งตั้งผู้บริหารกองทัพระดับสูงให้พี่น้องเรานึกภาพนะครับว่าหลังจากนี้ไปแล้วภาพของกองทัพก็คงจะไม่แตกต่างจากตำรวจทหารต้องมารับใช้พรรคการเมืองรับใช้นักการเมืองมานั่งเฝ้านักการเมืองอีกหน่อยตำแหน่งของกองทัพจะมีการซื้อขายเหมือนกับตำรวจทหารนำไปสู่ความแตกแยกเหมือนกับตำรวจภาพของกองทัพจะไม่แตกต่างจากภาพของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถามว่าประเทศชาติได้อะไร ประชาชนได้อะไร พวกนักการเมืองต้องการให้กองทัพแตกแยกและอ่อนแอ และยิ่งมาอ้างว่าเพื่อป้องกันการรัฐประหาร ผมบอกไว้เลยว่าถ้าคุณทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่โกง ไม่กลาง ประชาชนจะปกป้องพวกคุณ แต่ถ้าพวกคุณโกงและกลาง ต่อให้แก้ไขกฎหมายยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็ไม่สามารถป้องกันการรัฐประหารได้ ขอเตือนไปยังพรรคเพื่อไทยว่าคุณคิดให้รอบคอบนะ สิ่งที่คุณทำแบบนี้มันจะยิ่งเรียกร้องการรัฐประหารมากกว่าการปกป้องรัฐประหาร
ครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ทางรัฐบาลเองก็เห็นถึงความจำเป็นในการแก้ไขร่างนี้เช่นกันเพียงแต่ว่าเราก็อยากใช้เนื้อหาในการแก้ไขเนี่ยมันแก้ที่แก่นสารอย่างแท้จริงเดิมที่สภากลาโหมอาจจะมีอำนาจเหนือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลพลเรือนเนี่ยมาเป็นการทำให้บทบาทของสภากลาโหมเนี่ยเป็นเหมือนกับสภาที่ปรึกษาคือให้คำแนะนำให้ข้อมูลแต่ท้ายสุดแล้วคนที่ต้องตัดสินใจและรับผิดชอบทางการเมืองก็คือตัวแทนรัฐบาลพลเรือนคือรัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงกลาโหม
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประเด็นการที่คุณประยุทธ์สิริพานิชสสพรรคเพื่อไทย เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้พรบสภากลาโหมนะครับฉบับปัจจุบัน ซึ่งเดิมทีฉบับกลาโหมปีสองห้าห้าหนึ่งเนี่ย ฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่สามารถแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารได้เลยนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งตอนประมาณปีสี่เก้า ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ เขาเรียกว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยรู้แก่อำนาจนะครับก็แต่งตั้งญาติพี่น้องของตัวเองเข้ามามีตำแหน่งใหญ่ในกองทัพนะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุให้พลเอกสนธิบุญยรัตกลินยึดอำนาจ คุณทักษิณในที่สุดแต่สาเหตุหลักๆก็มาจากการ ขายหุ้น Apple List นะครับ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรมีม็อบคุณสนธิลิ้มทองกุลม็อบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แล้วก็เกิดการทุจริตคอร์รัปชันกันนะครับนั่นคือสาเหตุหลักๆจริงๆนะครับ ส่วนพอปีห้าหนึ่งเนี่ยก็มาแก้พรบกลาโหมเพื่อไม่ต้องการให้ฝ่ายการเมืองเข้ามายุ่งย่ามในการแต่งตั้งโยกย้ายผบ.เหล่าทัพ ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายผบ.เหล่าทัพก็มาจากสภากลาโหมซึ่งเป็นข้าราชการประจำผบ.เหล่าทัพสามเสียงผู้บัญชาการทหารสูงสุดเสียงที่สี่แล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหมเสียงที่ห้าฝ่ายการเมืองมีแค่สองเสียงเนี่ยก็จะสู้ไม่ได้ มันก็สงบเรียบร้อยมาประมาณสักระยะเวลาน่าจะ สิบ สิบห้า สิบหกปีนะครับแต่ตอนนี้ ทางพรรคเพื่อไทยโดย คุณทักษิณเนี่ยแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาน่าจะ รู้สึกว่า มันไม่ไหวละเขาไม่แต่งตั้งโยกย้ายนายทหารไม่ได้เลย เขาก็กลัวว่า ในเมื่อไม่ใช่คนของเขาเนี่ยกลัวว่าจะเกิดการปฏิวัติเขาก็เลยหาเหตุในการที่จะแก้ไขพรบกลาโหมเพื่อป้องกันการยึดอำนาจหรือการใช้กำลังทหารแต่ผมมองว่าการยึดอำนาจการใช้กำลังทหารเนี่ย โดยปกติทหารเขาก็ไม่ไม่ไม่ใช้กันหรอกครับเนื่องจากว่า ถ้ามันไม่มีเหตุวุ่นวายหรือไม่มีอะไรที่เหนือบ่ากว่าแรงจริงทหารเขาไม่ออกมาอยู่แล้วนะครับนั่นคือหลักนะฮะถ้าไม่มีความชอบธรรมทหารไม่ออกนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายการเมืองจะแก้ให้ฝ่าย ครม.หรือฝ่าย พรรครัฐบาลมีอำนาจมากในการแต่งตั้งยกย้ายนายทหารเพื่อป้องกัน การยึดอำนาจแต่ความจริงไม่ใช่สาเหตุหรอกครับเรื่องการยึดอำนาจ ถ้า บริหารบ้านเมืองดีเนี่ยไม่มีใครเขาอยากยึดหรอกครับเพราะว่ามันเป็นกบฏนะครับนอกจากว่าเหนือบ่ากว่าแรงจริงๆทุจริตคอร์รัปชันเยอะเหลือเกินขายชาติขายบ้านขายเมืองขายดินแดนอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยน่ายึดนะครับแล้วก็ประชาชนก็แซ่ซ้องเพราะฉะนั้นการแก้ไขกฎหมาย เรื่องการยึดอำนาจของทหารให้มาอยู่ฝ่ายการเมืองเนี่ย ตรงจุดเนี้ยผมมองว่ามัน มันก็สมมติถ้าได้นักการเมืองดีมันก็ดีอะถ้าได้นักการเมืองเลวอะ เอ่อนายทหารผบ.เหล่าทัพก็ต้องเป็นทาสรับใช้นักการเมืองซึ่ง มันไม่ถูกต้องเพราะว่าเหล่าทัพเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องประชาชนมีหน้าที่รบเพื่อรักษา บูรบูรพะ อำนาจ ของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ เขตแดนของประเทศไทยทั้งทางบกทางทะเลนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเรื่องการเมืองนะฮะเรื่องการเมืองแต่การเมืองต้องการมาแทรกความมั่นคงเพื่อต้องการได้อำนาจ ในการ ต้องการได้อำนาจในการบริหารต้องการได้อำนาจในด้านความมั่นคง ซึ่ง จะเป็นสิ่งที่จะการันตีได้ว่าตัวเองจะอยู่ในอำนาจได้ยาวนานต่อไปถ้าสามารถควบคุมทหารได้แต่ตอนนี้ควบคุมทหารไม่ได้ เพราะฉะนั้นการแก้ไขพรบกลาโหมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นการจุดชนวนอย่างหนึ่งที่ทำให้ รัฐบาลเนี่ยขาดความชอบธรรมแล้วก็ข้าราชการฝ่ายทหารก็ไม่น่าจะแฮปปี้ มันก็คงต้องมีปัญหากันแน่ๆ ผมมองว่าการแก้ไขพรบกลาโหมเนี่ย จะนำสู่ นำเขาเรียกว่านำ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนอกระบบก็คือการยึดอำนาจการรัฐประหารของ ของทหารในอนาคตอันใกล้ซึ่งยิ่ง เสนอแก้ไขพรบกลาโหมไวผมมองว่ามีโอกาสสูงนะฮะที่จะถูกยึดอำนาจไว เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าผู้บริหารดีมันก็ดีถ้าผู้บริหารเลวมันก็เลวเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองเนี่ยมีดีน้อยนะครับเลวเยอะเพราะฉะนั้นผมมองว่าการแทรกแซงการแต่งตั้งนายทหารเนี่ยไม่เหมาะสมสิ่งที่เป็นอยู่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าไปแตะต้องเรื่องพวกนี้ผมเชื่อมั่นว่ามีการยึดอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เคลื่อนไหวของทักษิณที่น่าสนใจก็คือ มีการไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปทำการประชุม กับพรรคเพื่อไทย นะโฆษกของฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่า ก็สามารถชี้แจงได้ในเรื่องของการครอบงำนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองน่าสนใจ นะครับเรื่องของทักษิณที่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับแล้วก็จะไปที่จังหวัดอุดรต่อไป นะครับแล้วก็ดิ้นอย่างเต็มรูปแบบ สวสมชายแสวงการได้โพสต์ข้อความน่าสนใจฮะพรบแก้ไข ที่พรรคเพื่อไทย นะฮะ ในส่วนของพรบกลาโหม เขียนด่าทหารเละเลยในในพรบนั้นมีนายประยุทธ์ ศิระพานิช อดีตผู้เสนอพรบนิรโทษกรรมสุดซอยลักหลับ จนเกิดการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาแล้ว กฎหมายไม่กี่มาตรานี้ทำให้กองทัพอ่อนแอ ทั้งที่พรบจัดระเบียบกลาโหม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คือฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นดีอยู่แล้ว ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้นักการเมืองเข้าทำการแทรกแซงกองทัพ เหมือนสมัยระบอบทักษิณเรืองอำนาจในอดีตนะครับถ้าการแก้ไขพรบเป็นไปตามนี้ ก็จะเกิดระบบโควต้าผบเหล่าทัพ นะครับแล้วก็นายพล แจกจ่ายให้กับสสสวรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีพรรคการเมือง ทหารต้องวิ่งโยกย้ายสังกัดนักการเมืองนะครับเหมือนในอดีตที่ทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนนะครับต้องวิ่งไปอยู่ใต้อุ้งมือนักการเมืองทุจริตอีกครั้งหนึ่ง และหากกองทัพถูกควบคุมโดย ฝ่ายการเมืองนะครับที่บรรลุแก่อำนาจคอร์รัปชันบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ ความมั่นคงของชาติและสถาบันจะกระทบ อย่างรุนแรง ชัดเจนว่าเขากำลังเดินเกมรุกฆาตกองทัพและสถาบัน พระมหากษัตริย์ของประเทศไทย คำพูดของสว สมชายแสวงการและการเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตร และการแก้ไขพรบกลาโหม นะครับคงทำให้เห็นเจตนาชัดเจนนะฮะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นนะว่าทักษิณมีเจตนาอย่างไร ทักษิณคิดอย่างไร นะครับ ทักษิณกำลังทำอะไรพรรคเพื่อไทยกำลังทำอะไร เกมนี้ เกี่ยวข้องกับสถาบันทหารเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามหลัก กัมพูชาโมเดล ที่พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้อำนาจของระบอบฮุนเซน นะครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงทำไมทักษิณจึงเดินรุกฆาตหมากสุดท้าย ผมใช้คำว่าหมากสุดท้ายเพราะอะไรเขาไปไหนไม่ได้แล้ว นะครับถูกล้อมในทุกวิถีทาง ที่ผ่านมาเมื่อสิบหกปีที่แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า ภูมิพลอดุลยเดช ได้จัดสวนสนามให้ทัพบกทัพเรืออากาศนะครับถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน หลังจากนั้นเป็นต้นมานะทหารตำรวจเส้นตรงเปี้ยเลย สิ่งที่ตามมาคืออะไร นะครับเกิดการจลาจลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนกระทั่งเผากรุงเทพมหานคร รอบนี้การเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์ประชุมพรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยของทักษิณนั้นก็คงมีนัยยะ ที่น่าสนใจ ว่าเขาทำอะไร จะมีการประชุมสสเองหรือเปล่าแต่ นะไปร่วมประชุมในรอบนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะถูกตัดสิทธิทางการเมือง ไม่มีสิทธิ์ นะที่จะลงสมัครเลือกตั้งเกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆแต่เขาก็แสดงตัวเองอย่างชัดเจน นะครับรอบนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะ เรียบร้อยละ จบละทักษิณ อุ๊งอิ๊งก็จบละ นะถ้าใครเข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งว่าเขาไปไม่ได้แล้วเขาไปไหนไม่ได้ละ นะฮะ มันจะจบเมื่อไหร่หมอดูทุกคนทำนายทายทักเหมือนกันธันวาคมไปแน่นอน นะครับหมอดูบางคนทำนายนู่นจะเปลี่ยนนายกใหม่เดือนพฤษภาคมนู่นนะฮะ โอกาสเป็นยังไงนะเห็นไหมฮะเกมมันบังคับ ถ้าทหารไม่ทำอะไร ถ้าคนที่มีอำนาจไม่ทำอะไรจะรอให้ประชาชนบรรลุคือแล้วมาตายแทนมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่นานนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง และผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับตามองให้ดีแล้วกันนะฮะแต่ผมยืนยันฟันธงได้ในฐานะ นักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงและเป็นนักสังเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์นะฮะ ยืนยันฟันธงเลย ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนคนไทยชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รอหันเข็มตรง
สามสองห้า
ซ้ายที่เข็มสามสองศูนย์
ซ้ายตะเกียบสามสองศูนย์ สามสองศูนย์ตรง
เดินหน้า step ห้าทั้งสองเครื่อง
เดินหน้า step ห้าทั้งสองเครื่อง
เสือซ้ายห้า
ทางเสือซ้ายห้า
เดินหน้า step ห้าทั้งสองเครื่องแล้ว
ทางเสือซ้ายห้าแล้ว
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน
บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล
เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป
คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน
บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชา ติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย